เลิกงานแล้วพี่น้องไม่ได้โอเลย ฝนตก ทั้งเดือนเลย เดินกลับบ้าน มีแต่ต้นไม้ ตัดพริกวันนี้ฝนตก ดูทางไปบ้าน <laughs> ลกก็ลก มักซันเตงตัวนี้เป็นไอ้ ล้อเป็ดเก่าเขา รถเขาทิ้งไว้ กลับบ้านแล้วพวกนี้ก็พักผ่อน นี่ก็หมู่บ้านเขา ไก่เห็นแต่ไก่มันก็วิ่งมาต้อนรับมันนะ เย่เย่เย่ วิ่งมาหา ไก่เต็มเลย วิ่งมาอีกแล้ว <laughs> วิ่งมาหาของกิน เฮ้ย วิ่งมาทำไม ต้มเนี้ย ต้มไม่ได้มันไก่นักเลง ไงไก่นักเลงไก่ตี ร้องทำไมเนาะ เนี่ยเลิกงานมาก็มาดูไก่ดูอะไรเงี้ยน้องเต็มเลย เยอะแยะเลยไก่ ทั้งไก่ทั้งแมว เอาแล้วแมวเจอลุมหมอกันเนี่ย เอาเลยตีเลยตีเลยเออเป็นไงแมวโดนตี <laughs> ไอตัวเหลือง ใครตีไอแมวตัวเหลืองเมื่อกี้เนี่ยไอกาฟิวอ่ะ ตัวนี้เหรอ โอ้ยตัวนี้ไงตีกาฟิวเมื่อกี้นี่ บอกแล้ว โอ้ลองอะไรกันตั้งนาน นั่นน่ะพี่น้องเดินไปไหนก็เดินตามเลยนะ เดินเหยียบขามันเนี่ย โอ้มันไม่มีอะไรกินมั้ง มัน หาอะไรกินมั้ง บรรยากาศ ฝนตกคือ ตกมาแล้วก็ได้กินมะม่วงกินผลไม้แล้วก็ได้เก็บเห็ด ของขายเยอะๆเลย โอ้ยไม่มีอะไรมาให้กินเลย แค่นี้นะพี่น้องเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนเอาเปียกแล้วนะ บ้านก็เหมือนนี่แหละดูสภาพ ตู้เย็นก็เก็บขยะมาทั้งนั้นตู้เย็น3 ตู้ 4 ตู้เก็บขยะมาอย่างเดียว ที่พักมันไม่ฤดูมันแค่เหมือนหรอกทำเอาเองนะ
ที่พยักดำนะมันหัวบ่
มาเทียบเลยเห็นไหมนะ นี่แหละที่พัก
มองแม่พยักดำอยู่นะมันหัวบ่
อากาศเย็น โอ้ยพรุ่งนี้ได้พักผ่อนแล้ว ห้องเช่าห้องน้อยเนี่ย
เอาออก
มีแต่ของเก็บขยะทั้งนั้นนี่พวกตู้พวกอะไรนี่
เอาอันนั้น
มีแต่ของดีๆนั่นแหละนี่อันนี้ก็ที่
เอาที่ได้อยู่นี่ไหมนะที่มันฟังเอาออก
เตาผิงนี่
เอาไปใช้ที่ไหม
หน้าหนาวโอ้หนาว
ได้ที่เมื่อกี้เอาสังกะสีนะโปะ
เราเปิดมานี่ร้อนเย็นสบายอยู่
ได้วะ
ใครมาประเทศนี้ อย่าไปอายนะไปเก็บขยะ <laughs> เอามาใช้
สังกะสีอยู่ข้างนอกบ่มีสังกะสีอยู่นอก
นี่รองเท้านี่เก็บมาอย่างเดียวนี่ เสื้อผ้าของใช้
เอาสังกะสีอยู่ข้างนอกพี่บ่ฟังเขาบอกนะ
นี่ พื้นเหมือนกันไปเก็บมาขยะนี่พื้นเป็นพรม เช็ดเท้าอย่างดี ใครไม่เก็บก็ไม่ได้ใช้นะ เอาทีนี้เป็นน้องเราไปอาบน้ำก่อน อาศัยอยู่เฉยๆ <laughs> เราอยู่กับมันไม่ถึง5 ปีก็กลับบ้านแล้ว